บวรนั่นแหละ มาร่วมกัน สร้างแหล่งอาหาร เด็กจะต้องไปรู้ว่า ไก่เป็นไงพื้นฐานไก่
ทางอาหารเป็นสิ่งสำคัญและจากในอดีตที่ผ่านมาโรงเรียน
นะครับต่อท่านประธานในพิธีนะครับ จากนั้นนะครับ ทางโรงเรียนบ้านตะโกรีนะครับ ท่านประธานก็จะได้ให้เกียรติมอบ
เข้มแข็งขึ้น เพื่อให้มันมีการร่วมมือกันทำเพราะฉะนั้นจุดสำคัญที่สุดของความสำเร็จของโครงการ
ขยายผลไป เป็น50กว่าโรงเรียนและก็หลายอบตที่ต้องไปเป็น
พร้อมนะครับ นับเลย หนึ่งสอง ครับ เรียบร้อยครับ
ทางเดินเข้านะฮะ
ที่จะไปใช้เป็นที่ปรึกษาเหมือนกัน ก็เลยเราจะเรียนตรงนี้แล้วก็จะเป็นตัวอนุบาล หมูเราเคยเลี้ยงครับท่านครับเป็นหมู
เค
ไม่ได้ยกวางโปร
ใช่ไหมครับเขาจะทุบเอง เขาบอกงั้นจะทุบเองเขาจะให้ทุบเองเทคนิคของเขา
โอเคโอเค
มันจะทุบเพราะเขาเป็นกระดาษ
มะเขืออะไรมะเขือขีดไหม
นี่จะเป็นผักบุ้งครับโรย
ไม่เดี๋ยวก็รอผักของโอภาสเดือนหน้า
ตุลา
เดือนตุลา
เดี๋ยวไปยืนถ่าย พวกนี้ให้ตั้งแต่เช้าครับ มันอิ่มครับ โรงเรียนบ้านเข้าวสมสมาประเมินครับนายครับ นักเรียนแอบไปให้ตอนเช้าพอพากรรมการมาดูปลามันไม่ขึ้นมา
ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับโรงเรียนของเราก็คือโครงการ ชุมชนเกษตรร่วมใจ นะครับอาหารกลางวันโรงเรียนบ้านตะโกรีในวันนี้งบประมาณ 300,000 บาทนะครับในกิจกรรมมากมายซึ่งจริงๆแล้วโรงเรียนเรานั้นได้ดำเนินกิจกรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มาโดยตลอดบนพื้นที่ 42 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวาเนี่ยของโรงเรียนเราซึ่งเรานั้นได้ดำเนินการมาก่อนนั้นก็จะมีกิจกรรมของการทำนากิจกรรมการปลูกผักกิจกรรมการเลี้ยงปลานะครับกิจกรรมการเลี้ยงสุกรกิจกรรมการปศุสัตว์และก็กิจกรรม ปลูกไม้นะครับ3อย่างประโยชน์4อย่าง ตามแนวพ่อหลวงของเรานะครับซึ่งแต่มาในครั้งนี้ในปีนี้เราได้รับโอกาสที่ดีมากนะครับจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในได้ส่งเสริมสนับสนุนต่อยอดให้เรานะครับดำเนินกิจกรรมนะครับสู่ความยั่งยืนนะครับบนความร่วมมือของพี่น้องประชาชนบ้านวัดโรงเรียนและคณะกรรมการที่ปรึกษาซึ่งเรามีประธานคณะกรรมการที่ปรึกษา ของโครงการก็คือท่านนายอำเภอพลับพลาชัยนายอนุชาเรืองมวลวิวัฒน์ครับในแนวทางของความยั่งยืนนั้นนะครับ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อมาสู่สถานศึกษานั้นมิติของสถานศึกษาคือมิติแห่งการเรียนรู้มิติแห่งการวิเคราะห์มิติแห่งความร่วมมือนะครับซึ่งมันมีความยั่งยืนจะยั่งยืนได้ต้องประกอบไปด้วย5ด้านอันประกอบไปด้วยด้าน การบริหารจัดการศึกษาซึ่งเรียกว่ามันมีนโยบายที่ชัดเจน นะครับมีการบริหารงบประมาณการบริหารทางวิชาการและการบริหารทั่วไป นี่ต้องชัดเจนนะครับตั้งแต่วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเราต้องมีความชัดเจนว่าเราจะทำเรื่องนี้นะครับนั่นคือประเด็นที่1ประเด็นที่2คือด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดให้สู่ความยั่งยืน